เดี๋ยวนี้ผมจะไปส่งของนะครับ ที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวมา ชมกันนะครับ จะเป็นยังไงครับผม สักครู่ครับ ครับ ถ้าไม่ไกลมากผมจะส่งให้ถึงที่เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการไม่ต้องแพ็ค สินค้าส่งนะครับ อยุธยาไม่ไกลจากผมมากครับ เพราะผมอยู่นนทบุรีนะครับ แถวแถวกองสลากใหม่ครับนนทบุรี สี่สิบหก เดี๋ยวจะมุ่งไปที่เสนานะครับ เสนาอยุธยานะครับผม ส่วนในกล่องนี่จะไปส่ง เอกชนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเดินทางด้วยกันครับผม ครับ กำลังเดินทางครับไปส่งของที่เสนานะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ผมส่งจริงนะครับ ระยะไม่ไกลผมก็จะไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ถ้าไกลมากก็ต้องส่งขนส่งเอกชนนะครับผม เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะครับ ในระหว่างการเดินทางนะครับ
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนชัยพฤกษ์
ตอนนี้ออกอยู่ทางปากเกร็ดแล้วนะครับ จะมุ่งตรงสู่
ขับต่อไปบนถนนชัยพฤกษ์อีก ห้า กิโลเมตร
อยุธยานะครับ วันนี้ครึ้มเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเหมือนฝนจะตกนะครับ อยู่พระรามสี่ปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ เส้นสามสี่หกปทุมธานีนะครับ เส้นตัดใหม่นะครับ อีกสักครู่เราก็จะถึงจุดหมายนะครับ อีกประมาณสัก ห้าสิบนาทีครับผม เป้าหมายเราอยู่ที่ อยุธยาเสนานะครับ เจอที่เทศบาลเสนานะครับ เดี๋ยวสักครู่เข้ามาชมกันต่อนะครับ
อีกประมาณสิบแปดกิโลเราก็จะถึงแล้วนะครับ ถนนช่วงนี้ก็จะเป็นแบบสวนเลนกันนะครับ มุ่งสู่อำเภอเสนาครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่อำเภอเสนานะครับ เดี๋ยวเราจะรอ นัดรับลูกค้าอยู่นะครับ รอลูกค้ามาสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ นี่นะครับข้างหลังเนี่ยครับที่ว่าการอำเภอเสนานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับได้มาส่งถึงลูกค้าแล้วนะครับ ที่เสนานะครับ อ่า นี่คือพี่คุณพี่ชัยรัตน์นะครับ ครับ เป็นไงบ้างพี่ เครื่องเสียงถูกใจไหมครับ
ก็เครื่องเสียงก็ดูสภาพแล้วก็ถูกใจ เสียงก็หนักแน่นสมกับยี่ห้อโซนี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คมชัดด้วย
<laughs> ขอบคุณพี่ชัยรัตน์มากครับ พี่ชัยรัตน์รู้จักผมทางด้านไหนครับ
<laughs> ทางด้าน YouTube ครับผม
ทาง YouTube นะครับผม
ครับ YouTube ครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ชัยรัตน์นี่คือชุดที่มาส่งพี่ชัยรัตน์นะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณพี่ชัยรัตน์ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ